สวัสดีค่ะ พี่หนุ่มนะคะ จาก Mobilyst ค่ะ วันนี้นะคะมาตอบคำถามนะคะของน้องท่านหนึ่งนะคะ ที่ถามว่าถ้าน้องอยากเลือกเรียนนะคะใน คณะโลจิสติกเนี่ยเราจะเลือกเรียนที่ไหนนะคะ ถ้าความคิดเห็นของพี่เนี่ยพี่มองว่าโรงเรียนหรือมหาลัยทุกมหาลัยเนี่ยดีเหมือนกันเลยค่ะ เขาจะสร้าง base นะคะพื้นฐานของการทำงานในโลจิสติกเนี่ยให้กับน้องๆนะคะเพื่อเป็นพื้นฐานในการไปต่อยอดการที่ทำงานจริงๆนะคะ ส่วนที่จะไปมหาลัยนั้นมหาลัยไหนนั้นเนี่ยก็ต้องดูนะคะว่าตัวเราเนี่ยมีความพร้อมแค่ไหนนะคะในด้านงบประมาณเองในด้านการเดินทางเองนะคะถ้ามหาลัยไหนอยู่ใกล้เรานะคะอยู่เช่นอยู่ในพื้นที่ในจังหวัดที่เราอยู่นะคะแล้วก็สะดวกต่อการเดินทางนะคะก็สามารถที่จะเลือกในมหาลัยนั้นๆได้นะคะเมื่อเราเลือกเรียนแล้วเนี่ยสิ่งที่ต้องคำนึงต่อมาก็คือว่าเราจะต้องดูว่าสิ่งที่เราจะไปเจอในอนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราอยากทำหรือเปล่านะคะถ้าเราอยากทำนะคะก็ลุยเลยค่ะเราต้องรู้ก่อนค่ะว่า สิ่งที่เราจะทำหรือสิ่งที่เราจะไปเจอเนี่ยมันคืออะไรนะคะในสายงานโลจิสติกส์นะคะสองส่วนที่เป็นหัวใจนะคะของการทำงานก็คือคลังสินค้านะคะกับขนส่ง ตัวคลังสินค้าเองเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ Operation นะคะเอ่อ Supervisor นะคะแล้วก็ Manager นะคะพื้นฐานที่เข้าไปเนี่ยเป็น level entry นะคะก็ต้องรู้จักงาน Operation ก่อนนะคะการทำงานในคลังรับเก็บจ่ายเบิกต้องเข้าใจนะคะว่ามันทำงานแบบไหนยังไงในการควบคุมสินค้าเนี่ยให้ได้นะคะดีที่สุดนะคะอันนั้นเป็นส่วน part ของ warehouse นะคะส่วนขนส่งเองนะคะหลักๆเขาก็จะดูแลในเรื่องการจัดส่งให้ได้อย่างเร็วที่สุดนะคะแล้วก็วางแผนงานในการจัดส่งนะคะให้สินค้าเนี่ยจากต้นทางไปถึงปลายทางได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะดังนั้นสอง node นี้เป็น node ที่เป็นหัวใจของโลจิสติกส์นะคะเราถามตัวเองกลับไปว่านี่คืองานหรือสิ่งที่เราจะไปทำไหมฝั่งฝั่งพี่เนี่ยเราทำด้าน ไอ ที โลจิสติกเนาะเราก็พัฒนาตัวซอฟต์แวร์นะคะหรือแพลตฟอร์มเนี่ยให้กับผู้ประกอบการนะคะเพื่อให้การทำงานของเขาเนี่ยมี process มีระบบเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นนะคะ ค่ะนั้นพี่หนูก็สรุปนะคะว่าเราอยากเรียนตรงนี้หรือเปล่าต้องถามใจตัวเองนะคะว่าเราชอบงานด้านนี้ไหมในอีกสี่ปีเราเห็นภาพตัวเองนะคะเริ่มตั้งแต่เป็น operation เริ่มตั้งแต่ทำงานด้าน base พื้นฐานนะคะขึ้นมาเป็น supervisor แล้วก็ขึ้นมาเป็น manager นะคะแอบบอกนิดนึงค่ะว่าตำแหน่งของ manager supervisor เนี่ยเงินเดือนสูงมากเลยนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าสิ่งหนึ่งถ้าเราชอบแล้วเราได้เงินดีด้วยนะคะก็เป็นทางเลือกที่ไม่เลวใช่ไหมคะ ค่ะถ้าเกิดชอบนะคะสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะคะฝากกด follow นะคะกดติดตามกดไลค์ให้ทาง Mobilyst Logistics Platform ด้วยค่ะขอบคุณค่ะ